โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง ไม่เหลือความหวังอะไรเลย วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าไขว่คว้าขอนไม้เอาไว้ เพียงหวังในใจพยุงให้ลอย อยากส่งให้เธอไปถึงฝัน พื้นดินทางนั้นยังรอคอย แรงเหลืออยู่น้อยจะไปอย่างไร หากมีเรือสักลำแล่นมา ก็ขอเธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่ นาน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ เกาะลอยขอให้เพียงข้ามวัน แต่ฟังฟานขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป
จบแล้วเหรอ
ครับ
มีอีกท่อนหนึ่งหรือเปล่าคะคุณธนาธร
พอแล้วครับ
ทำไมมันเพลินขนาดนี้
โอ้เกินไป
มันเพลินมาก
ขอบคุณมากครับวันนี้
จบจริงๆเหรอน้อง
ยังไม่จบค่ะ จริงๆมีอีกท่อน
ไหน
จบแล้วครับ มันวนแล้วครับ
ฮะ จบแล้วเหรอ
ก็
ฟังเพลินเลย
ค่ะ
ขอบคุณมาก
เช่นกัน
ทิ้งท้ายวันนี้ด้วยคำว่าโลกนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ นอกจากความประสาทแดกที่ได้มาทุกวันขอบคุณค่ะ